ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ
ไปปิดเนี่ยนะ
ถ้าผ่านมาตอนแรกพี่น้องซา
ไอ้สวีมันเห็นมันมองหัวโค้งพวก
การเอื้อยแล้วสื่อสีดมาให้เนาะเห็ดอันนั้น
เห็น
จุ่มจุ่ม
ในไร
เห็ดจุ่ม
เห็นว่าในมือ
พี่น้อง
หัวโค้งนะ
เออ
เห็ดจุ่มเพียกินยานี่มาแต่ใจย่างอันนั้น ตลาดเอียงกระต่าย
อยู่
ตะวันหน้าตะวันหน้าครับ
หน้าพี่น้อง
สติพญาอแต่ตะวันแดงพี่น้องเอ้ยเคยไปตะวันแดงอยู่อุบล
เราอยู่หันก็มีตะวันแดงคือกัน
แม่นวะ
มันอยู่อะไรอีกมันบน
ย่างไปเบิ่งเนาะบรรยากาศย่างไปเบิ่งอยู่ในสองเจ้า
กูซื้อมาให้มึง
เป็นจะได้ทำทางมวนจะบอกไป
มวน
มันเมื่อยที่
ไกลเติบเนาะ
แสบบอกกูซื้อให้มึงกูหัน
ห้องแดดไปเว้นอะไรได้ไปคืน
กูกินบ่ได้กูเจ็บคอกูได้ให้มึง
เฮ็ดจุ่มเนื้อกินพี่น้อง
มาเบิ้งเอื่อยน้องมาดังเขากล้องโปรโมทมีแต่คนเห็ดเป็นเบิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยมาเห็ดเก็บเออมาเห็ดอันนั้นงานใช่
มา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 
ไปป้าดแน่มาเบิ้งหันมีแต่ผู้สาวสำโน
คนไหนสวุฒคนไหนสวุฒคนไหนสไตล์ถามคนนี้ดิ
อันนี้คนนี้สวุฒโอ้แหวนคนนี้สวุฒเด้อพี่น้อง
สไตล์นี่สไตล์ยกมือนี่สไตล์
สไตล์ยกมือนะ
เพียงพี่เด้อ
ให้มีคนมีคอมเมนต์จะเด้อว่ามักสไตล์ค่ะ
สไตล์งามเด้หวัง
นั่นนั่นนั่นธรรมดาเลย
นี่จะเป็นใจน้องตัวเองอยู่ในพี่น้องเอาละ
เอาไปไม่ใช่
ผู้บริสุทธิ์เสียนได้สู้กินเลย
เดียวกัน
บอมาใส่ก็บ่ใส่
มองมองมาชุ่มให้มันมาทาน
โอ้มีอันนี้เครื่องในเนาะ
ได้พระหอมดีมาก
ในก็มีแล้วค่ะ
หอมอยู่ใช่
ห้องก็อยู่ในทุ่งพักแหละเป็น
ตายมาเห็นป่ะอะไรอีบุญมาเห็นป่ะหอมจะมันก็โหไอ้บุญหวานใจเลย
เป็นคู่อะไรเนาะพี่น้อง
แม่น
ไก่ด้วยตากล่อง
มึงจะเห็นแต่มึงผู้เดียววะสนะ
เออโบนะ
เรียกออกมาไม่เจ็บกันนะ
เอาไปหมดปลาสักทีละ
อันไก่ก็เห็นแต่เจ้าผู้เดียวแต่ว่าบ่เห็นบุตรกับตาย
พระหอมที่ว่ามาตะบานเฮาเปื่อยไปได้บ่
ป้าผักหวานขึ้นมาเปื่อยปะเนี่ย
ของนี่มันเปื่อย
บูเรือยังเลย
พักบัวผ้าบะมันมากับย่ายพี่น้อง
มันบ่หอมหรอก
แต่มันกินมาแห้งก่อนนะ
มันบ่หอมเลยบ่คือพักพระอาปลูกไหน
ใส่ขี้หมู
ต้นตะกี้มูเลยบ่พอสารพิษแน่นอนพักกันเนาะ
เออ
เจ้านี่มันบ่ธรรมดาเลย
พี่อายพี่น้องบอกเก่งๆนี่พี่อาย
พี่อายซาตีบเด้อพี่น้องเออ
บ่เอื้อย
พวกเอื้อย
ได้ฟังของ
เอฟ ซี โตยงในเวลาเขาไลฟ์สดแล้วก็เขาเบิ่งก่อนหมู่
เดี๋ยวดูหูอ่ะ
พูดจังได๋
สื่อตามจะมาตลอด
ซื้อ YouTube ขึ้น อันนั้นอัดบัตรตั้งหลัง อัดคือบัตรตั้งหลังคือ YouTube จะขึ้น
เอ้า
ขนาดไอดีแล้วคอมเมนต์พวกเขายังจาก อ่านไปอ่านมาเอ้าอายกูตี้นี่ซอตี
ไอ้ฮันน้องกัน
เออเออล้างกัน
ซื้อ YouTube ให้อาจะบอก
เอ๊ะก็
เขาเบาหยอกเขาก็บ่จักหรอกว่าเจ้าเขาเบิ่งค่ะฮักกะจักมื้อนั้นแหละ
พ่อโดดหลังมาเดียวอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยว
โอ้ยเหนื่อยมากไกลเติบไปตลาดทุกอย่างนี่
มีว่าไก่
กับปี
ย่างเขาย่างเขา แม่นเขาย่างค่ะมันเมื่อย
บอกว่าให้ย่างไอ้สกายวอล์กจักอยู่สกายวอล์ก
จัก
เอามันเป็นอะไร
มันเป็นสกายวอล์ก
นี่แต่คนบ้านเขาเองพี่น้อง
เอาแล้ว สกายวอล์กก็คือสะพานนี่อย่างนี้บอก
กะย่างหันแต่ว่า
เออนั่นแหละ
ว่าจะย่างไปทางไหนคะ
อียังเคยจะมันอันนั้นอีแหล่อียัง
โอ้คอยหาแดดคอยย่างไปเห็นงานคน
มันจะมีลูกน้อยลูกร้าน
อีแดจะได้อันนั้นอีเขาเอิ้นอีวันนั้นบาเกโคนนะบอก
เออร้านที่ในตู้น่ะอีรุ่นนะใหญ่ขาวๆสูงๆน่ะ
ร้านที่ไม่ตู้ใส่เป็นคนไหน
ผู้ใด
เราเห็นว่าได้ตายค่ะ
อีแดมันไม่ได้ออกลูกซ้ำ
คุยได้ว่าจะได้ไปตามตังตะวันน่ะเอาตัวพาไปเลย
ออกแล้วอียังวะ
อีมันคลอดลูกกับตาอันโมแม่นนั่นน่ะเนาะร้านบักลาวน่ะก็ได้
โอ้ยเขาไปก่อนข้างหน้าเขาเก็บเลย ทำไมนะนี่นะข้างนอก
บอก
เอออยู่ตามหน้าร้านบักลาวเจ้าน่ะอีนิง
บอก อีนี่
ไม่เอา
มันมานี่มันยางแล้วถามอยู่
โอ้ยสิโอ้ย
มันจืดเหมือนว่ามีอะไรนะ
เออตายทั้งหนา
อีนิงอีนิงร้านบักลาวมัน
โอ้ผู้สาวบ้านต่างๆพี่น้องเอ้ยสาวเอ๋ยสาวน้องแต่ผู้งามๆแน่มาขึ้นมาหน่อยตีสวัสดีแน่
เฮ็ดสาวใต้ที่ดังมาดีนะ
นี่สาวบูธพี่น้องนี่สาวตายสองเอ๋ยน้องเพิ่นเนาะมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพสองคนโอ้ เป็นตะม่วนเนาะพี่น้อง
หาจีไหนตัวเมื่อวานอยู่ดิ
เดี๋ยวสตีฟก็สะอาดสิมาเฮ็ดน้ำอุ้ยอามาบ่
มามันสิมา
เนี่ยถามมามึงไปมึงเห็นน้ำเลย
เบิ่งแต่แอร์วันที่ยามที่มาเห็นงานใดอยู่พวก
หลังสงกรานต์เนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นมาเฮ็ดงานได้บาดนี้สะอาโปตั้งหน้าใหม่
ข่อยสิเฮ็ดบัตรแต่ก็ทำงานขายชีไปด้วย
ซอยผักล้างเฮ็ดเนาะพี่น้อง มื้อคืนนี้กินอันนั้นพันหอยแครงโอ้มื้อนี้กิน
แกงหน่อไม้
มึงแกทำไม
จ้าอยากกินแกงหน่อไม้มานี่
กินจุ่มเนื้อ
เออข่อยก็อยากกันแกทำไม
โอ้เอื้อยเราเลี้ยงเขาสะอาดยานสะอาดหิว
เพราะว่าคนกินแกงมากิน
เอา
มันจะกันเลยค่ะมันเลย
ใส่โล
เอาเขา เอาของมาใส่เนี่ยมันสิเอากระติกไปใส่เขาเนี่ยมันสิเย็น
เอามาเอาติ๊บมาสิฮะ
ว่า นอนอีกคืนนึงแกง
อีเนื้ออ่ะพี่น้องเดี๋ยวสิซอย แต่เอาไปล้างก่อนจะซอย
สิเป็นยัง
บ่ยากก็เพียงจะมีเขาให้เศร้าอากิน
เออพอเรียนจะมีเขาฮะ
มันมืดเนาะเขาเนี่ย
เออ
เอามา
จะมือสั่งเขา
เจ้าบ่ได้ถือมากวัตบะนะเขา
บอนะมันหนักเกินบอกอีตีบเอาอยู่เขาห้องค่ะเฮ็ด
<laughs>
นะ
หน้าวัดปีไปถือเขามา
เอายังว่าเขาหอมเขาไหม้เหรอ
เออของมา
ถ้าอยู่อีกคืนหนึ่งคือว่าเขาไปหากินซ้ำ
ตะโลสองโลบอกว่าปนกินเขา
มันก็บ่ได้หอมขนาดนั้นมีหอมกว่าไปเท่าไหร่
เขาไปหาสาวผู้จะได้กู
ถ้านั่งก่อนจะวอนแท็กซี่ค่ะมาพอเราพาไป
บอกให้นั่งรถ
ใช่พี่น้อง
บอกให้นั่งรถไฟไปบ่
ซา ซาบ่จักทางไปหาแม่มันอยู่อันนั้น
บอกแท็กซี่ก็ได้
ปาเก็ตปาเก็ต
ปากเกต
อยู่ปากเก็ตแต่ว่าอยากอีตีกูไปนะมึงจะไปนะกู
ไป ก็จะมึงไป
ไปเอาเพียงร่างกระถิ่มมัน
เรียกว่าเรียกว่าหาอายเอาทำไมแน่เอ้ย
เออของฝาก
เรื่องตี
ที่เราหายกระดาษกัน
เดี๋ยวเชื่อว่าว่าคน
เอาไปแล้ว
น้ำไม่ดอกน้ำไม่ดอง
จักทางไปเบิดแต่บักขาหลดมันแพง
เฮ้ยจะบริแวงคุยกูให้แดงบ่
เรียกว่าเอา
มันบ่แพงหรอกซูเมอร์มันบ่แพงหรอกอ่ะ
บ่
มันแพงกันละร้อย
ฮะ
บริแวงคุยกูให้แดงบ่
กว่าบาท
อ่ะตามเบิ่งตอนเฮากินเห็ดอันนี้
แบ่งให้แล้วแล้ว
มามาเอาสีมา
ซะพี่น้อง
อีนี่อันนี้
สองสาวซอยสี
เดี๋ยวแล้วเราอยู่ไทยเราบอกตะลาววันเท่าอยู่ลาวอยู่อันนี้นะคะอันนี้นะคะอันนี้นะคะค่ะขนาดอยู่กับคนลาวไปเลยสวัสดีค่ะนั่นอันนี้แบบใหญ่
เรา
เนาะ
ใหญ่แล้วอันนั้นมาพาไปสองจอก
เอามีแต่คนด่านะเออไม่เอา
กินจุ่มเนื้อวันนี้
ขายของอ่ะ
อ่าถ้ามันอยู่ไทย
มาละ
ขาย
นี่เคยบอก
วันนี้ล้างพักพี่น้องอ่ะล้างล้างนี่นะ
สถานีตะเล่าครับอ่าพอดี
มันละสาวกูโทรคุยกันกับอีจันเบาไทยอีกจนแต่คุยแดกจนเบาเลย เมื่อไหร่มึงจะกลับ
ครัวเอื่อยเฮากับมาอยู่มายะหกแล้วพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี บอกว่าสาวตีบเก็บห้องให้พี่หน่อยพี่ทำงานไม่มีเวลาเก็บห้องเลยหก
โล ทำไมฮก
เห็นไหมพี่น้อง
บ่จะยังคือบ่มีเวลาซื้อ
เอฟ ซีก็มาถวงว่า
นี่จะได้เรื่องงานมากก็เมื่อียเขานอนซัก
อ พูดไทยไม่เป็นก็อย่าพูดเลย
อาบน้ำอาบใน
เห็นว่าคอมเมนต์ตัวนะคะสาวตีกับสาวอาสวยมาก
พอเด็กพอเด็กเบาหัวควันกันพี่น้องเอ้ยฮะ
มาตี
อาบน้ำอาบในอีก
เห็นว่าคอมเมนต์ตัวสาวตีกับสาวอา
แล้วก็อัน
เฮาเว้าไทยบ่เป็นเฮาก็เว้าไปเว้ามาแล้วก็หัวควันกันเองบ่จักโอ้เห็นอยู่บ่งามก็อย่าข่อยบ่งามก็เงียบไว้
สวยมาก
<laughs> รู้ตัวอยู่ค่ะบ่ว้าสาววุฒิเปิ้นเบิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยสิบแปดปี
สาวขึ้นใหม่เนาะ
สาวขึ้นใหม่ก็สิงามอีอาเฒ่าแน่ก็สิขี้ร้าย
สาวบุตรจะมาเห็นงานที่ไทยจะปีเออเออแต่อายุจะปี สิบเจ็ด อืมสิบเจ็ดปีกายเนาะมาปีกาย
โอ้หมอนั่นฮ้อนแฮงบ่เคยย่างสะพัดลม
กินสดสดพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดงานแต่น้อยเนาะหาเงินพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำเฮ็ดแต่นาอะ
มีอยู่แต่ว่ามันถือค่าครองชีพก็แพงก็เลยพากันมาเฮ็ดอยู่ไทยอีก
แม่น เดี๋ยวเขาก็หอไปแล้วก็เซาอาหลังสงกรานต์เนาะ
ข่อยสิไปหาเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์มันถูกต้องตามกฎหมายข่อยสิไปเฮ็ดงานเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นบัตรท่องเที่ยวพี่น้องก็เลยบ่ได้พากันเฮ็ด
อืม
นักท่องเที่ยวเขาก็เฮ็ดได้เพื่อก็สิได้ลงมือเฮ็ดรถอันนั้นมัน
ใส่อันเอาน้ำไปข้างที่เอื้อย
อยู่พื้นที่ก็จัง ใส่
ใช่แล้วบ่เรียกขนอขนอ
กำลังไปพาตะไคร้ตะแคงมาใส่
แต่ก็ต้องน้ำอันนี้ใส่เนาะน้ำเพียเนาะ
เออน้ำพูดคือจังมาใส่
เฮาเฮ็ดอันน่ะจุ่มเพียพี่น้องจุ่มเพียจุ่มเพียล้างผักทางนี่
เพื่อว่าคนแนวนะแล้วหรือเปล่า
อืมของอันนั้นเฮาก็บ่มีบ่มีหม้องล้างถ้วยก็ได้อยู่กับนี้ล้างของล้างผักก็ดีเป็นหยังดอกเนาะมันคับแคบห้องเช่ายังยังเอาใหม่
พี่น้องอันนี้สาหร่ายเนาะสาวอาบ่เคยกินยักเถื่อ
เออจะอายคิดสาหร่าย
เดี๋ยวแม่เราสือเคยกินสาหร่ายเป็นแผ่นดิเอออีนี้นุ่มสาหร่ายไปค่ะ
แซ่บอยู่บ่
เป็น
ไปลอยปลูกไปลอยอยู่พี่น้องเอ้
มันเป็น
ย
มันเป็นกุดกุด
สาวกระต่าย
ใส่อยู่บ่เลือดสู
ถ้าอาบปูดูปลอยเด้อ
บ่บ่บ่กูบ่เคยใส่บ่ใส่ดอก
มาเตรียม
ฮะเขาใส่ก็ใส่เป็นก้อน
ถ้า ถ้าอาบปูดูปลอยบ่ปลอดแปด
ซาซาปลาแปรด
ใส่เลือดน้ำให้อันนั้นนี่
แต่กูจะหักก็มีเออใส่หั่นพอแล้ว
ค่อยสูนเดียวนี่นะเอามันคือโหลด มัน
มันมันปักสุดเสียนะ
มันไปสูนปลักไผ่บังปลักตัวนี้สิบ่เข้าไปสูนมันแห้ง
เห็นสภาพไอเลยมันบอกปะดงของไรก็พอแล้ว
พัดลมบ่ได้ซื้อร้านสูพัดลมมา
สูตรมาเองวะเนี่ย
ขอยาน
เขาให้ก็มาแปลงเอา
ขอยานจะตัวนั้นแหละ
คือของมึงอะเน็ตบุด
เอาพักไปในโลกมันหอมพูดกันนะ
ปลั๊กมันซูนปลั๊กมันหันตาย
จุ่มเนื้อพี่น้องหมอบ้านเฮาเอิ้นหมอหอนเพียเนาะ
ตัวไหนสีดำขาว
เอาผักอีเดอะนั่นลงน้ำ
สีขาวหั่น
มันจังหอม
ผักนางเด้อ
เออผักนางเดิด
เอาตูดฉีดมาได้เลยแบบ
เอาก็เบิ่งสิคือแปลง
เจียวซิมก่อน
เดี๋ยวนะ
ตูดมากระถาง
กินหาคนเอาเนาะพี่น้องพี่อายเรายังลงไปอ่างานเราอยู่
จงมันแล้วตีสี
นี่คือเขาเมียนเรียบร้อยเลย
ชิ้นซอยจุ
กินก่อนแล้วเนาะจะขึ้นมาใหม่ เฮ็ดงานประแดดขึ้นประแดดลง
จังแม่กับขึ้นลงขึ้นลงวัดมือ
เสือหัว มันอยากจะได้มาอะไรอย่างเลย
ปวดขาแทนเนาะ
จนกูไล่ตาเลยยา
ไม่อยู่คนเดียวก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลง
ไม่ได้กับเปิดเพลงเอาไหม
ก็เฮ็ดงานเป็นส่วงบ่
เปิดเพลง
เพลงเรื่องหนึ่งเปิดเพลงตัวนึงลงลงไปคือ
เปิดเพลงบนเทิงดอก
บ่เอ่ย
เลยฮะ
เฮ็ดงานเป็นส่วงบ่
เออ
เฮ็ดงานเข็นพี่น้องเข็น
เห็น
บันนาบ้าค่ะ
ของ
เห็นเห็นเดียวก็มานอนเฉยอยู่
บันนาบ้าคอยเค้นเดี๋ยวก็คลายซอยนี้ไอ้
อืม อืม
บัดเก็บเองไปเค้นไม่เคยขึ้นหอเสือซ้ำนึง
มันไกลบ่
ของเข้าไป
เข้าไกล
อยู่ก็บ่อย
อืมอยู่ไกลๆเนาะอยู่กับหมอง
เห็นเขาบ่ได้ไป บุญได้กับคนขายคนเข็น
เออ
อันนั้นมันขายส่งอันนั้นอันนี้มันขายย่อยเขาให้ไปบุญ
อืม คือบ่เห็นเอื้อยแล้วบ่ทันมาบ่แบว
ไป
เอื้อยไอ้อาร์ตค่ะ
แล้วอยู่ปุ๊แล้วอยู่พักไม่ให้ไปแดก
เอ้า ตอนนั้นคือจังกูมาตอนนั้นคือจังเห็น
พอแล้วมั้งตาย
ไปเอาพัก
ตายพอแล้ว
มันฮกได้มาเดียวโดดเดสันก็กินมาเดียวโดด
ให้ไปแดก
เออ
แต่จีเบแต่มันได้ถือ
พ่อมันสิบ่มีหมองจุ่มซีกูอยากกินตอนกูไม่ได้กินตอน
ตามที่สุดใช่ปะ
ปาดเป็นตาแซ่บแล้ว
คอยบ่
อืม
จุ่ม
จุ่มเนื้อ
หนาว
มันหก
มันเอาไป
จะนายเอฟซีก็ว่าเบาเป็นก็อยากเบา
โอ้ลืมไปเต้นให้จะมาใส่พวกเถา
ทำไมอยากได้เสียเมีย
เต้นทำไมอ้าวก็หูโต
อืมนะ
อาจจะไม่ถวยว่างที่เอ้า
เออ ตัวนี้บ่ได้เออเดี๋ยวใส่น้ำคันจะใส่
ตักเต็มถุงไว้
ป้า
เอามาถุงหน่อยเดียวเจ๊
เดี๋ยวมันถืออยู่นั่น
เอานี่ก็ได้
คิดว่ามันจะได้
เอาไปเอามันบ่ถึงสูตรสัก
เฮ็ดคือบ่ได้กินมาเฮิงนี่เนาะอีหยา กูสิซักเฮ็ดเต็มถ้วย
ง่ายท่านเห็ดเนี่ย โอ้
เตรียมเลยนะเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
จ้าบ่เป็นคนตลกพี่น้องเอ้ย
ตายมือ กินข้าวมือละคะเอ้า
อือ
จะเสียบ่เสียบ่เสียปรุงเอาเอง
บ้านเจอเนี่ย
จ้าเป็นคนตลก
เอาเสียบ่ปรุง
ไปทู
ตลกตะเล็กพ่อบ่
กันเสีย ตะเกียบมาลูกเอาอันนี้ซ่อน
ถ้วยเออมามาใส่นี้ห่วงถ้วย
ช้อนซ่อนช้อน
ถ้วยบ่มี
เตรียมมาดิ
ช้อน ช้อนนะจ๊ะ เอาน้ำให้กินหน่อยค่ะน้องตีบสตอง
โอเคค่ะเจ๊
เอามันคือบัวผุดเลย ชิมหน่อย
นี่มันพูดที่สิเป็นคนมาได้
อย่าไปคนมันได้ไปชิมน้ำ
ระวังไฟสอดชุด
เออเอาน้ำ
เด็ดเด็ดเด็ด
งอเราบ่ค่ะ
อืมสี่
อืมอืม
นัว
กินใช้จอกกิน
มันบ่นัวกับปรุงเอาเด้อ
นัวแล้ว
เอาไปมันในลาวุธ
พ่อได้เพื่อเฮาตำแจ่ว
เก็บมาอยู่ไทยขยะกูก็เต็มถุงกูกูประกาศทิ้งตัวทิ้งไปวันนะ
อะไรบ้างก็แกดึงออกทิ้งด้วยอ่ะ
อืม
พออมเด้อเพราะมันคนละขวด
นี่มันสิบ่พอเอาตอนนั้น
กินแล้วเช้า แล้วเสร็จจะได้กินค่ะ
แล้วก็เห็นบ่มีไปกินกับแจ่วแล้วบ่คืออยู่บ้าน
บ่
อ่ะเห็นแล้วอีก
กินโดดนะสู
กินโลด แล้วก็นั่งอยู่
ยืนไกลแต่ก็
ไหลอยู่
นี่เอาเขา
เห็นบอกที่กู
กินก็ได้
มายืนใจ
อ่ะแนมกล้องมาเบิ่งกูสิเอาเป็นหน้าปกหน้าปกเอากูน้ำเอาไปหน้าปกอ่ะแนมมาสูสูสู
ยืนไกลไปเด้อ บอมึงบ่สำคัญ
แนมมาอีอีอีพุทธหนึ่งสองสามตอนที่เป็นตาแม่เว้ย มันเปิดแพ็คเนาะยาก
บ่เปิดก็ได้มันหุ่งอยู่กูแสบตาแสบอีกูบ่กินจักเถื่อได้แหละ
ยายของมาตะบานนะเอา
สิไปจุ่มเพิ่งมันมาแซ่บ มันเหนียว
มันเป็นเนื้อเด้ค่ะเดียว
ต้องพยายามเองนะในประกอบ
แบบว่าแบบว่าแดงๆหนึ่งเออกับแม่นดอกว่าแดงๆเออพอดีสำนะอาโป
แต่ว่า
ยัง
มึงเต่งมันจะมึงประกอบ
อาโปงับเบิ้งหางับเบิ้งหา
เบิ่งเด้อพี่น้อง ใครเคยกินในจุ่มเพียวันเนาะ
ว้า
โอ้ยจุ่มเพียบานเฮา
อืมแสบว่าอาโป กินกับข้าวโอ้
กินโรดที่เขากินโรด
กินข้าวเหนียวหองทองพี่น้อง
เออมันยากบ่ เดี๋ยว
มันคือเดียวทั่วเบิดเลย
อันนี้เอาบ่
ถ้าอยากก็กินอีดุบัวเทียงบ่ดีเขาเบิดมื้อกูก็กินอยู่กับยาหน่อยหนึ่ง
ได้ปะ เอาอีกบ่
บ่ป้าเนี่ย
ทำเอาให้อาถือมาอีกเขา
พอแล้ว
พ่อ
พ่อบ่
เออกูบ่กินดอก
ไก่เอาบ่
ป้าจุ่มเนื้อพี่น้องจุ่ม
คนบ่กินเขาคนกินมือหนึ่งร้อยขาว
หมอหอนเพีย เออนะ
จังต่างกันนะจ๊ะ
ไม่จะลงมาชื่อยังคือเป็นโลก
อืม
พอดีเดี๋ยวหุ่นจำนี่พอดีกว่าอิ่ม
ตัวแล้วก็บ่งาม
พี่ซ้ำสาวบุษบาผีงะเป็นตาหัก
จะหักสมุดตัวนี้
สาวสบายเว้ย
เออตัวนี้เอาดงเฮิงลูกตัวนี้ฮะจีนเอาดงเฮิงมันเหนียว
ตาคมนะ
เออ
เจ้าสบายเฮ้ย
สาวสบา
เออนี่จืดเลยฮะ
เออเออมากินนะติ อยู่กับผัวสองคนบ่
สาม
เอาไผนี่
เนื้อแล้วคนนึง ลูกมัน
เออเขาว่าเขาว่าป้าเจ้าตอนนั้นเขามาเห็นเราขายเครื่องแล้วย้ายไปหม้องใหม่เนาะ
แล้วเมื่อแล้ว
เมื่อวานวานกู
ประแพงแล้วเมื่อมึงไปเอาของหัน้ดิ
โอ กูว่าเราขึ้นมาใหม่
มันแน่ก็เมื่อ
ประดาษมาทันเมื่อแล้วอยู่ให้ไปแดน
โอ้ อ่ะเขากินก็ได้เขาก็อยากคือกัน
มากินมาฮ้อนเด้อ
อ่ามึงว่าว่ามันไง
นี่แต่เอียน
ประเทศยัง
เขาเกิดมันอีพิมพ์ ของชื่อมันพิมพ์แต่ว่า
กินโดด
ชื่อเด่นก็คือจื้อเขาเกิดอีจื้อ
เออพี่ ป้าพี่น้องเป็นตาแสบดี มันแข็งอะไรนี่นี่นี่
เอาคืนได้สิหาจะเอาลงเฮิง
มันจะเอาลงเพิ่งก่อนเหนียวแต่ว่า
มันสิบ่หยาบ
เหมาจะได้มันสิบหยา
เนื้อก็ว่าเนื้อยังอยู่ที่มันเออที่อยู่
มันจะเหนียว
เนื้อกับเนื้อจะเอามาเพียง
อืม เนื้ออย่าเอาลงนานนะจ๊ะ
เดี๋ยวมันหยาบ
เดี๋ยวมันจะหยาบ
บอกแห้งไรอย่างคนไทยเขาได้ยินมันสิได้อายเขา
แต่ยินไปไหนคนลงคลิป
เขาจะรู้ว่ามันนอกเกินนะ
ยาของที่บากปากเบิดมือมาดิ กูว่าแดดๆยงกับอีบุญ
ได้ยินแต่เสียงหัวมันเกินบางเกินเรื่อง
สู้รำคาญอยู่สู้ทำจากใจจริง
บ่เจ็บเลย
บ่เหลือ
ไม่ได้กินจ้ะ
มุดมึงรำคาญกันอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เหลือ
เราไปชอบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมกผม
เอาของของมาใส่อีกแต่มันหอม
เออนะเดี๋ยวทำยังไง
เอาอีก
มันขมเลยนะพ่อเร็ว
พ่อว่าน้ำปลา
นี่มันก็เจียวมึงต่างหาก
มา
น้ำปลาพ่อเหรอ
อืม ปลามันใส่จักหน่อยหน่อยหนึ่งได้ใส่มันใส่ มันสิคิด
อีพอน้ำบาไปถุงเพียงนั่นเลย
อืมแม่นอยู่
ซื้อมาให้เรากินได้เลยเพราะว่าอีบานถ้าเขาขายเป็นสูตรพี่น้องถ้าติบซื้อมาแต่ปากเสร็จเดี๋ยวก็ซื้อสีต่างหา
คอยบ่ได้สู่กินได้เมนูแนวนี้เพื่อนนะ
มาก
พอคนละมากินแนวนี้นะ
เพราะว่ามันเปลือง
ถ้ามากินเนื้อ
มันเปลืองในแบบเนี้ย
มันก็สิเปลืองหยังผักแค่มีแต่ผักก็แค่นี้
มันเผือง
เปลืองอีหยัง เอ้ยมันสิหลายอย่าง
ว่าเขียดมึงกับแม่กูหาออมเขียด
เออ
มันคือการเหตุ ก็ว่า
มันสิบ่ได้ยากเลยแหละล้างแต่ผักมันข้างหม้อต้มเท่านั้น
สวุฒสูตรบ่น้อพี่น้องผักถาม
โสด ไอ้กินท้องหน่อยแหบเนาะ นานๆกินชิ้นดาบเนาะมันเห็นกินได้เกลือ
สิ้นดาดมันบ่ค่อยนี่ดอกกูบ่มักปานใด กินนี่มันมันแน่นได้หมู
พอไปกินแบบนี้แล้วอยู่อยู่บนแดงน้ำสลีนะ เบิดเบิดสี่ร้อยกว่า
เอาตายห้องท้องแน่กระเพาะมันก็ขึ้นจะคำหนึ่งมันไปกินเดามื้อแลงค่ะบ่อยากก็กิน
มันเลย
กินเหล้าซะอีก
เอาหรอกต้องสั่งอยู่แล้ว
<laughs> เราข้าวกูซื้อไว้อันเด้
ถ่ายคลิปตัวกิน
บอกจนเขาเหี้ยปะ
โอ้เขาเขาเขาใส่พักนางเดือดแล้วมันหอม
อันนี้บ่อยากแซ่บนะซูเนาะ
อุ้ย
ตอนนั้นเขาใส่พักอ่างกระต่ายอ่ะ
จังแง่ปลอมนี่
พักกันแย่
อืมผักขะแยงอันจะหอม
มัน มันบ่มีก็ใส่สิแหละ มันบ่ได้ซื้อมาเขาไปแยกกัน มีอยู่ในตลาดกูบ่ได้ซื้อ ผักอันนี้แซ่บ
อันนี้กรอบไหม อร่อย คือว่าสลาย
อืม
มึงกินมึงมั้ย
อืมซีฟู้ดในตู้มันกินกับ
เออ
อืม
อืมแซ่บไม่กรอบ ไม่ก็กินวะ
อืม
เอาของมา
หอนนี่สู้กินหอนๆแนวนี้ ถ้าเดินอัดอันนี้
ข้อยรู้สึกว่าพัดลมมันบ่ถือข่อยมันเด้งใส่แต่น้องบุตรผู้เดียว สั่งใจดำใจจืดเหลือเกิน
ตัวนั้นผัดเบิดตัวนั้นสีกลมๆลงในก็ได้ตัวนั้นหาตัวใหญ่มันเบิดอยู่
มันพื้นถือคอยของเป็นเหรอ
ตัวใหญ่ก็ไปเปิดให้ตู้วันกูนั่งจะไปบ่ถึงบ่ท้อง
เทิงพวก
ไม่ไม่เลย
มันไปผุ่นโพดถึงอวยมาผีในตาย
มันจะตาย
อืม
มันยังข่อยเป็นคนหัน
กิน
หัวมึงไหนหัวมึงไหน
เอง ข่อยเป็นคนหันเอง
สีกลมๆลงจักหน่อยตาย
อีตาลยังบ่ถือกับพัดลมอยู่
ว่าผมถือมันลงได้ไม่ได้
ย่างไปก็ตู้ มันผิดส่งสินฟัง
ตามเด้งเก่งค่ะไม่ได้
เอาขออ่านเลยนะ
ตักเอาผักให้
แต่สามนาที
เดี๋ยวก็ลงมาเขาจะสิได้กินทันมัน
เอาเอาเอา
ถ่ายโลดถ่ายยาวๆพี่น้องมักเบิ่งอยู่ดอกดูมันครอบครัวครอบครัวเพื่อนซ่านบ้านช่อง
อบอุ่นน้ำพี่น้องมายามเบื่อยามอาย ร้อนๆเบื่อขอสิเลยมาเป็น
เอาเอามันเบิดเด้อผัก
ซาโปชวนมากก็ได้มามาน้ำเพิ่นปกติเขาบ่คิดสิได้มาขอสิได้มาอ่ะ
เอามันเบิด
ส่วน ละสาวแล้ว
แฮงบ่มีเงินดอกพี่น้อง
แล้วก็เอาลงใหม่
ละสาวเราให้มาอันเดแล้วให้ส่วนสาวตีบนำ
ค่ารถก็ พันหนึ่งเนาะอ่ะ
เอาเอามันเบิดแล้วก็เอาลงใหม่ซู
ค่ารถมันบ่ได้แพง
ก็เลยว่ามาดินพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ
กรุงเทพกับ
ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
เอ่อลาวกับไทยเนาะติดกันแบบไปแบบข้าวเดียวหัวทีนะสับปากซอย
บุตามันเบิร์นนะตามเลยไหมอ่ะ
ตักเอามันเบิด
ตาออกเอาให้อีตีก็อีบุตรค่ะ
ตามันเบิร์นไหมบุตาก็ไปโดด
เออ
แล้วก็เอาลงใหม่
แล้วพี่น้องตอนนี้พากันอิ่มเบิดเลย บ่เบิดซ้ำเนาะ
อิ่มแล้วก็ป้ากันเทสะดวก
ยังบักหลายๆนึง ปะนายอย่าหิวข้าวหิวข้าวอีอา
กินลงไปได้อย่างมันก็บ่อยาก
กินก็บ่เบิดจำเด้อพี่น้องเอ้ย
พักเอาไว้มื้ออื่น
พาไปกินมื้ออึดสาวต่อ
มากินตอนนี้จะก็อยากเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบก็เฮ็ด
เออ อยู่สองคนเนาะตอนกลางเว้นเฮา
อืม
ก็สะอาดที่พวกเอื้อยแล้วก็หลานไปเฮ็ดงานพี่น้อง
ซื้อแต่ข้าวมากิน
ซื้อแต่เขาขึ้นมามื้ออื่น
มันว่ากินอย่างนี้มั้งกินมาม่าแต่เช้าซื้อไปช่วยมากกันหนึ่ง
อย่าแต่นะอันนี้บ่เบิดจงไปไปกินมื้ออื่นซะนะ
อันนี้
ป้าหันหน้าแต่สด
เออยังไอ้อาร์ตเด้อเอิดก็ดี
เมียนโดแล้วกินไปช่วยตัว
พี่อาร์ตยังไปเฮ็ดงานอยู่พี่น้องขึ้นมาซอยชิ้นแล้วก็ลงไปเฮ็ดงานต่อ
อันนี้ขอเขาลงนี้เลย
เออหั่นแหละอะไรพี่น้องคลิปสาวตีบสิได้จบไปเพียงส่ำนี้แล้วเด้อฝากพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้ในเด้อที่สำคัญเนาะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย